Kia Stonic ว่ากันง่ายๆ มันเป็น B-Segment SUV ที่ขายมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ณ เวลานี้ยังคงทำตลาดอยู่ในยุโรปและออสเตรเลีย มาดูกันว่าการ Minor Change ครั้งนี้เขาปรับอะไรกันบ้าง งานออกแบบภายนอกมาแบบนี้ปุ๊บ ก็คงไม่ต้องเดานะครับว่ามันเป็นของยี่ห้ออะไร เอกลักษณ์มันออกมาจ๋าเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่จะมาเป็นแบบ Full แอล อี ดี ที่จะเป็นแบบแนวตั้ง พร้อมกับกระจังหน้าไม่สิต้องเรียกว่าแถบสีดำมาคอยเชื่อมกัน ส่วนด้านล่างก็จะทำช่องดักลมที่ดูลี้ลับมากๆ และที่สำคัญถ้าเกิดมองดีๆ ไฟตัดหมอกหน้ายังอยู่ครับอ้อไอ้อย่างหนึ่งแถบสีเงินนั้นก็จะซ่อนอย่างแนบเนียนอีกด้วย ไม่ได้ออกมาแบบตรงๆเหมือนกับรถหลายๆค่าย มองด้านข้างปุ๊บดูเหมือนว่าจะไม่เปลี่ยนอะไรใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆแล้วล้ออัลลอยนั้นมีการปรับดีไซน์ใหม่ ซึ่งมีขนาดอยู่ที่ สิบหก หรือ สิบเจ็ด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่น ส่วนด้านหลังไฟท้ายนั้นมาเป็นแบบเอกลักษณ์จ๋าๆเลย ดีไซน์นั้นล้อกับด้านหน้าชัดเจน พร้อมกับทำท้ายที่จะดูเรียบเกลี้ยงมากขึ้น เพราะทุกอย่างไปอยู่ที่กันชนหลังหมด ทั้งแผงทับทิม การตกแต่งสีเงิน และช่องใส่ป้ายทะเบียน ส่วนรุ่น จี ที Line หรือตัวแต่งสปอร์ตใจถึงกว่านั้น เพราะตัวไฟหน้านอกจากจะทำโคมดำแล้ว ตัวกันชนหน้าปรับดีไซน์ให้ดูสปอร์ตขึ้น ทั้งตัวเส้นเสริมก็จะเป็นสีตามตัวรถ และไฟตัดหมอกหน้าก็จะมาเป็นแบบแนวนอนแทนแนวตั้ง ด้านข้างปรับกรอบกระจกมองข้างให้เป็นสีเข้ม และล้ออัลลอยทำลวดลายให้ดูแปลกตาขั้นสุด ซึ่งขนาดนั้นจะอยู่ที่เต็ม max เลยครับ สิบเจ็ด นิ้ว ส่วนท้ายรถมีการปรับดีไซน์กันชนหลังให้ไปล้อกับกันชนหน้าอย่างจงใจ และที่สำคัญดีไซน์ในภาพรวมนั้นจะดูทะมัดทะแมงมากกว่าดูสปอร์ตแบบที่ตระกูล จี ที Line เป็นมานั่นเอง ส่วนสีรถก็จะมาพร้อมกับสีเขียว Adventurous Green ซึ่งจะเป็นสีตามที่เห็นนี้ และสีน้ำเงิน Yacht Blue ที่จะมาเป็นแบบโทนเข้มตามที่เห็นนี้ แบบเดียวกับ อี วี ซิก นั่นแหละ ภายในห้องโดยสารเรียกได้ว่าเอาเอกลักษณ์จากเกียร์ยุคใหม่ๆมาใส่กันอย่างตรงๆเลย แต่เอ๊ะ มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า โดยปกติแล้ว pattern การวางจอของเกียร์นั้นก็จะมีทั้งจอกลาง จอแอร์ และจอมาตรวัด แต่สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีเพียงแค่จอมาตรวัดกับเครื่องเสียงขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าปุ่มแอร์นั้นมันหายไป มันก็ไม่หายหรอกครับ เพราะปุ่มด้านล่างนั้นทำหน้าที่ทั้งแอร์และเครื่องเสียงไปในตัว pattern เดียวกับเกียร์และฮุนไดหลายๆรุ่นนะครับ เพียงแค่กดปุ่มที่เป็นรูปใบพัดกับลูกศรแล้วก็สามารถสลับโหมดได้ทันที อีกทั้งปุ่มช่องแอร์นั้นก็จะมาเป็นแบบทรงเหลี่ยม ย้ายปุ่ม center lock ไว้ใกล้กับไฟฉุกเฉิน และช่องแอร์นั้นก็จะยาวต่อเนื่องไปที่ฝั่งผู้โดยสารกันเลย แม้จำนวนจะไม่เวอร์แบบเดียวกับ เอช อาร์ วี ตอนแรก แต่อย่างน้อยก็จะมีความกลมกลืนอย่างเห็นได้ชัด สังเกตดีๆว่าไฟเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยกับการทำงานของถุงลมฝั่งผู้โดยสารนั้นมันออกออกมาชัดเจนเลย เนื่องจากรถรุ่นนี้ยังจำเป็นต้องมีเกียร์ธรรมดาอยู่ เกียร์ออโต้จึงได้อานิสงส์ด้วยการมาเป็นแบบรางตรงเลย และหัวเกียร์นั้นมันก็ดูเหลี่ยมได้ใจ มากๆ ส่วนที่ชาร์จโทรศัพท์นั้นก็จะมาพร้อมกับแบบเสียบสายทั้ง ยู เอส บี Type A และ Type C และแบบไร้สายที่จะมีช่องวางโทรศัพท์มาให้ถึงที่ ซึ่งมีปุ่ม Start เซ็นเซอร์ถอยหลัง และควบคุมความร้อนทั้งเบาะนั่งและพวงมาลัยมาให้อีกด้วย แถมยังมีที่วางแก้วน้ำและเบรกมือไฟฟ้าให้พร้อมเลย พวงมาลัยก็จะมีการทำขอบบนขอบล่างให้ดูเหมือนเป็นแบบตัดตรง และทำเป็นแบบคล้ายๆกับรูปหกเหลี่ยม แน่นอนว่าแป้นแตรกับปุ่มควบคุมนั้นจะรวมกันเซตเดียวกัน จึงทำให้พวงมาลัยนั้นมาเป็นแบบสองก้านโดยอัตโนมัติ แน่นอนว่าต้องมีระบบตรวจจับสายตาติดตั้งมาให้อีกด้วย ส่วนโทนสีภายในแน่นอนว่ามาเป็นแบบเกียร์ก็ต้องใช้สีสันหน่อย ซึ่งจะเป็นแบบโทนออกเขียวๆแต่จะมีการติดฝ้านิดๆ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะใช้ชื่ออะไร คาดว่ารถขายจริงมาปุ๊บน่าจะรู้กันแล้วเนาะ แต่พอเป็น จี ที Line มีการตกแต่งที่ดูเป็นสีขาวอย่างชัดเจน ทั้งแผงประตู คอนโซลหน้า และพวงมาลัยที่เปลี่ยนเป็นแบบสามก้านเรียบร้อยแล้ว ดีไซน์ก็จะดูดุดันขึ้นไปอีก พร้อมกับลวดลายเบาะนั่งที่สปอร์ตมากขึ้น เรียกได้ว่าเกียร์นั้นพยายามฉีกภาพลักษณ์ของรุ่นเดิมให้ต่างกันอย่างสุดขั้วจริงๆ นอกจากนี้ระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็จะให้ทั้ง Highway Driving Assist สำหรับช่วยขับบนทางหลวง พร้อมล็อกรถเข้าเลนกลาง ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันทำงานร่วมกับ Navigator ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติอัปเกรดใหม่ให้ทำงานดีกว่าเดิม และระบบป้องกันรถจากมุมอับ และเตือนขณะกำลังลงจากรถครบเลย อีกทั้งยังมีกุญแจแบบ digital key สามารถใช้มือถือเข้าไปในรถได้โดยไม่ต้องพึ่งกุญแจแต่อย่างใด ขุมพลังจะมาพร้อมกับเครื่องเบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร ที จี ดี ไอ มีทั้งแบบธรรมดากำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ และอัตโนมัติคลัตช์คู่ เจ็ด จังหวะ ดี ซี ที ทว่าในเมื่อประเทศยุโรปและออสเตรเลียนั้นความเข้มงวดทางมลพิษมันสูง จึงต้องติดตั้งระบบ Mild Hybrid แน่นอนว่ากำลังเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า ส่วนแรงบิดนั้นเกียร์ธรรมดา หก จังหวะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นิวตันเมตรเท่าเดิม แต่เกียร์อัตโนมัติจะมีการปรับให้มันสูงขึ้นหน่อยเป็น สองร้อย นิวตันเมตร ทุกขุมพลังเป็นแบบขับหน้าหมด สำหรับเกีย Stonic นั้นจะเริ่มจำหน่ายภายในปีนี้เลย แต่ว่าจะถึงสิ้นปีหรือไม่ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศครับ ซึ่งประเทศที่ขายนั้นก็จะอยู่ที่ยุโรปกับออสเตรเลียเป็นหลัก ส่วนเกาหลีใต้ที่เป็นบ้านเกิดนั้น ดูเหมือนว่าตลาด B-Segment จะไม่มีที่ยืนเหมือนกับสหรัฐอเมริกา ดังนั้นหมดหวังได้เลย ยังไงก็ตาม ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกับสเปครถรุ่นนี้กันอีกทีหนึ่งครับ